ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน ตอนเย่เฉินสั่งสอนตระกูลอู งานวันเกิดของผู้เฒ่าซ่ง ผู้นำตระกูลซ่ง ตระกูลอันดับหนึ่งในเมืองจินหลิง หลังจากตระกูลอูได้เจอกับเหตุการณ์ประหลาดที่หลานชายคนเล็กของตระกูลโดนยาสั่งของเย่เฉิน โดยเย่เฉินสะกดจิตให้กินอึทุกๆชั่วโมง ทางอูตงไห่ผู้เป็นพ่อก็ทนเห็นความน่าสงสารบวกกับความสมเพชของลูกตัวเองไม่ได้ จึงได้ออกเดินทางไปเมืองจินหลิงเพื่อที่จะสืบหาว่าใครเป็นผู้อยู่เบื้องหลังในเหตุการณ์ครั้งนี้ โดยมีลูกชายอีกคนชื่อว่าอูซินร่วมเดินทางไปด้วย ตระกูลอูเป็นตระกูลที่มีความมั่งคั่งอันดับหนึ่งในเมืองเจียงหนาน และถ้าเทียบกับเมืองเล็กๆอย่างจินหลิงที่มีตระกูลซ่งร่ำรวยที่สุด ตระกูลอูมีความแข็งแกร่งกว่าตระกูลซ่งเป็นอย่างมาก เพราะฉะนั้นการไปจินหลิงในครั้งนี้ก็ได้รับการต้อนรับจากตระกูลชั้นนำในจินหลิงเป็นอย่างดี ในขณะที่ช่วงเวลาที่อยู่ในจินหลิงซึ่งคาบเกี่ยวกับงานเลี้ยงเนื่องในวันคล้ายวันเกิดของคุณปู่ซ่ง ซึ่งเป็นผู้นำตระกูลซ่งคนปัจจุบัน โดยทางอูตงไห่และอูซินก็ได้รับเชิญเป็นแขกผู้มีเกียรติในงานเลี้ยงครั้งนี้ด้วย โดยอูตงไห่ได้ทราบมาว่าทางตระกูลซ่งมีหลานสาวแสนสวยนามว่าซ่งวันถิง เป็นสาวงานแห่งจินหลิงที่ชายมากหน้าหลายตาใฝ่ฝันจะเป็นสามีกันทั้งจินหลิง อูซินหลานชายคนโตของตระกูลอูหมายมั่นปั้นมือที่จะได้สงหวันถิงมาครอบครอง ซึ่งถ้ามองจากเหตุผลต่างๆแล้ว ไม่น่าจะเป็นเรื่องยากนักเพราะถ้าคิดถึงความแข็งแกร่งที่ตระกูลอูมีนั้น ยังไงตระกูลซ่งก็อยากจะเกี่ยวดองด้วยอย่างไม่ต้องสงสัย โดยคำกล่าวจีนโบราณนั้น การแต่งงานกับตระกูลที่ร่ำรวย และแข็งแกร่งกว่าจะทำให้ช่วยส่งเสริมบารมี และความมั่งคั่งซึ่งเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดในการเพิ่มพลังให้ตระกูลต่างๆอย่างทวีคูณ โดยงานเลี้ยงวันเกิดครั้งนี้ อูตงไห่เหมือนกับยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว ทั้งสืบเรื่องลูกชาย และหวังสร้างความสัมพันธ์ให้ลูกชายคนโตแต่งงานกับหลานสาวตระกูลซ่ง ยังไงก็มีแต่ได้กับได้ เมื่องานเลี้ยงมาถึง ตระกูลอูก็ได้มาในงานเลี้ยงตามคำเชิญ โดยมีตระกูลใหญ่ๆในจินหลิงมากหน้าหลายตาพากับประจบประแจงอูตงไห่และลูกชาย ในขณะที่สงหวันผิงขับรถไปรับเย่เฉิน ซึ่งเป็นแขกที่ทางคุณท่านส่งเชิญมาเป็นแขกพิเศษ หลังจากมาถึงอูซินเห็นสงหวันผิงลงเปิดประตูรถให้กับเย่เฉินอย่างเคารพ ตัวเขาเองซึ่งเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดก็ได้มีความคิดสงสัยเป็นอย่างมากว่า ไอ้หนุ่มธรรมดาคนนั้นเป็นใคร แซ่อะไร ที่ทำให้สงหวันผิงสาวงามดูเหมือนจะมีใจให้ อูซินรู้สึกถึงความอัปยศอดสูอย่างจริงใจ เขากัดฟันและมองไปที่หลิวกวางและพูดอย่างเย็นชาว่าหลิวกวางฉันมีงานให้นายทำถ้านายทำได้ดีฉันตบรางวัลให้อย่างงามสีหน้าของหลิวกวางตกตะลึงและพูดออกมาว่าคุณชายอูสั่งมาได้เลยครับหลิวกวางจะพยายามอย่างเต็มที่อูซินจ้องมองเย่เฉินที่อยู่ตรงลานบ้านและพูดอย่างเย็นชาว่าอีกสักครู่นายคิดวิธีให้ฉัน ฉันจะให้นายฉีกหน้าและสั่งสอนเย่เฉินอย่างรุนแรงต่อหน้าเซิงหวันถิงฉันจะให้เขาอับอายต่อหน้าเซิงหวันถิงให้ดีเลยก็ให้เขาใส่หัวไปด้วยสภาพที่แย่หลิวกวางตื่นเต้นมากนี่มันแม่งเป็นโอกาสที่ดีที่สุดสำหรับการแก้แค้นเย่เฉินเมื่อนึกเช่นนี้เขาก็พูดออกมาอย่างตื่นเต้นคุณชายไม่ต้องกังวลผมจะลงไปหาเขาเร็วๆนี้ในตอนนี้หลิวกวางรู้สึกตื่นเต้นมากหลังจากนั้นก็เดินไปหาเย่เฉินที่อยู่ตรงหน้าพร้อมทั้งหงห้าและส่งวันถิงพร้อมพูดให้เย่เฉินคุกเข่าพร้อมคำนับขอโทษเขาย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ทางเย่เฉินและหงห้าได้ทำการสลักหน้าผากลูกชายหลิวกวางซึ่งทำให้เขาได้รับความอับอายอย่างมากเมื่อนึกถึงเรื่องนี้ทำให้เขารู้สึกสะใจเป็นอย่างมากที่ได้แก้แค้นเย่เฉินครู่หนึ่งเย่เฉินถามใครให้ความกล้านี้แก่นายหลิวกวางพร้อมบอกว่าตอนนี้เขาเป็นคนของตระกูลอูหากพูดถึงตระกูลอูในงานวันเกิดครั้งนี้ไม่มีใครแข็งแกร่งไปกว่าตระกูลอูแม้แต่ตระกูลซงเองก็ตามเพราะฉะนั้นเย่เฉินต้องกลัวแน่นอนแต่หลังจากได้ยินเย่เฉินก็รู้ทันทีว่าตระกูลอูส่งหลิวกวางมาแกล้งตัวเองดังนั้นเขาจึงพูดว่าตระกูลขยะอย่างตระกูลอูทำไมถึงได้ส่งสุนัขอย่างนายมาออกหน้าแทนพร้อมทั้งตบหลิวกวางจนล้มทั้งยืนเมื่ออูซินที่ยืนมองดูสถานการณ์อยู่ก็ได้โกรธเป็นอย่างมากเมื่อได้ยินเย่เฉินพูดดูถูกเหยียดหยามจึงได้ลงมาแล้วถามว่านี่นายเป็นใครรู้หรือไม่ว่าตระกูลอูของฉันมีความแข็งแกร่งมากแค่ไหนสามารถทำให้นายตายได้ในตอนนี้เลยหลังพูดจบเขาให้เย่เฉินขอโทษอูซินและก้มลงกราบขอโทษเขาทั้งหมดเขาจะยอมปล่อยเย่เฉินซึ่งหงห้าที่อยู่ข้างๆในใจก็โกรธอูซินเป็นอย่างมากรวมทั้งสังหวันผิงที่ยืนอยู่ข้างๆก็ได้ตะโกนเรียกบอดี้การ์ดตระกูลซ่งให้มาลากหลิวกวางออกไปทิ้งข้างนอกแต่อูซินก็ได้ขู่ห้ามใครแตะต้องเย่เฉินจับคอหลิวกวางยกขึ้นและโยนออกไปทำให้อูซินซึ่งอยู่ในเหตุการณ์โกรธเป็นอย่างมากหลังจากเหตุการณ์ผ่านไปชั่วครู่คุณท่านทรงรีบเดินมาดูหลังจากเห็นเย่เฉินก็พูดด้วยความเคารพอาจารย์เย่ คุณมาถึงแล้ว ในขณะที่อูตงไห่มาถึงพอดีก็ได้ตกตะลึงนึกว่าคุณท่านทรงเป็นตาแก่เลอะเลือนทำไมถึงได้เคารพเย่เฉินอย่างนี้โดยในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาคุณท่านทรงได้ถึงกับฝันว่าเย่เฉินได้มอบยาอายุวัฒนะกับเขาซึ่งหลังจากนั้นเขาก็อยู่อย่างมีความหวังถึงขนาดอยากให้ทรงหวันพิงหลานสาวสุดรักเป็นภรรยาเย่เฉินเลยทีเดียวในตอนนี้อูตงไห่ได้กระซิบถามอูซินว่าไอเด็กหนุ่มคนนี้มันเป็นใครอูซินตอบว่ามันเป็นแขกของคุณหนูส่งครับพ่อเมื่อกี้มันตบหลิวกวางและดูถูกว่าตระกูลอูเป็นขยะเมื่อได้ยินเช่นนี้อูตงไห่โกรธควันออกหูเลยได้พูดกับคุณท่านทรงว่าลุงทรงไอ้หนุ่มคนนี้มันได้พูดดูถูกตระกูลอูของผมและได้ตบสุนัขรับใช้ของตระกูลอูอีกด้วยเมื่อคุณท่านทรงได้ยินก็รู้ทันทีว่าเย่เฉินไม่ได้เป็นพวกที่จะไปหาเรื่องใครก่อนแต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงอีกฝ่ายก็ตระกูลอูอีกฝ่ายก็อาจารย์เย่แต่ไม่ต้องคิดไรมากท่านทรงก็ต้องเลือกอาจารย์เย่ไว้ก่อนและหากจะหักกับตระกูลอูก็ยอมหลังจากคิดวิเคราะห์ก็ได้พูดกับอูตงไห่ว่าที่นี่ตระกูลซ่งอาจารย์เย่เคยช่วยชีวิตผมไว้อีกทั้งวันนี้อาจารย์เย่เป็นแขกของผมเพราะฉะนั้นผมไม่ให้ใครทำให้อาจารย์เย่ขุ่นเคืองได้ครู่หนึ่งคุณท่านทรงก็ได้พูดให้ทุกคนมาสนุกกันมั่งหมดแค่เรื่องเข้าใจผิดเล็กๆน้อยๆอย่าได้ถือสากันหลังจากพูดจบก็ได้แยกย้ายกันไปในงานเลี้ยงหลังจากงานเริ่มขึ้นแขกผู้มีเกียรติตระกูลใหญ่ๆทั่วจินหลิงรวมทั้งเมืองใกล้เคียงก็ได้มาร่วมงานกันอย่างคับคั่งในขณะที่อูซินเมื่อนึกถึงเย่เฉินก็อยากจะฆ่าเขาในทันทีแต่ก็โดนระงับอารมณ์โดยผู้เป็นพ่อโดยให้สัญญาว่าเดี๋ยวให้เหตุการณ์สงบก็จะให้จัดการเย่เฉินอย่างแน่นอนขณะที่งานเลี้ยงเริ่มขึ้นแขกต่างๆก็ทยอยให้ของขวัญแก่คุณท่านซ่งโดยเริ่มจากตระกูลต่างๆรวมทั้งลูกหลานของตระกูลซ่งเองและอูตงไห่และอูซินซึ่งได้มอบภาพวาดพระจันทร์บนน้ำแร่ซึ่งคาดว่ามีมูลค่าไม่ต่ำกว่า 4,000 ล้านซึ่งทำให้ผู้ร่วมงานรวมทั้งท่านทรงได้ตกตะลึงและชอบใจเป็นอย่างมากหลังจากมอบเสร็จอูซินก็ได้ถามเย่เฉินว่าพี่เย่ไม่รู้ว่ามอบของขวัญอะไรให้คุณท่านทรงเห็นคุณท่านทรงพูดถึงคุณเป็นอย่างมากหวังว่าจะไม่ทำให้คุณท่านทรงผิดหวังนะเย่เฉินมองไปที่เขาและยิ้มอย่างดูถูกทันใดนั้นเขาก็หยิบกล่องไม้เล็กๆออกมาจากกระเป๋าเสื้อเย่เฉินซื้อกล่องเล็กๆนี้ที่แผงขายของข้างทางโดยซื้อ5 หยวนซื้อมันก็เพื่อใส่ยาอายุวัฒนะเพราะยานี้ไม่เหมาะที่จะเอาไว้ในกระเป๋าเสื้อหรือว่าใช้กระดาษทิชชูห่ออูซินมองไปที่กล่องไม้ขนาดเล็กนี้เขากล่าวทันทีด้วยความดูถูกไอ้หยา เฮ้ย นี่มันของเล่นอะไร ของข้างทาง10 หยวนเหรอ เย่เฉินยิ้ม และพูดว่า คุณทายถูกแค่ครึ่งเดียว ฉันได้ซื้อมาจากข้างทางจริง แต่ว่าไม่ได้ใช้เงิน10 หยวนซื้อมา ฉันใช้เพียงแค่5 หยวนเท่านั้น ทุกคนตกตะลึงกับคำพูดของเย่เฉิน เย่เฉินไม่ได้จริงจังกับคุณท่านซึ่งเกินไปไหม วันเกิดครบรอบ 80 ปีของคุณท่านซ่ง คิดไม่ถึงว่าเขาจะให้แค่กล่องไม้ราคา5 หยวน แม้ว่าจะมีบางอย่างอยู่ในกล่องไม้นี้ก็ตาม สิ่งนั้นคงไม่ได้มีค่าอะไร ของที่มีค่าจริงก็คงไม่ใช้กล่องพังๆแบบนี้หรอก ดังนั้นหลายคนรอบข้างโห่ออกมาชั่วครู่ ก็แม้แต่ซ่งหลงวี่ที่เป็นพี่ชายของสังวันถิง ก็ยังใช้มือกุมปากส่งเสียงออกมาเบาๆเชอะ อูซินถึงกับจับข้อผิดพลาดของเย่เฉิน พูดอย่างขุ่นเคือง เย่เฉิน ในสายตาของคุณไม่เห็นคุณซ่งใช่ไหม เย่เฉินไม่ได้สนใจเขา แต่เปิดกล่องไม้เล็กๆเผยให้เห็นเม็ดยา อายุวัฒนะสีดำกลมอยู่ข้างใน และพูดกับคุณท่านทรงว่า คุณทรง นี่คือของขวัญที่ฉันเตรียมให้คุณ ฉันได้ยาอายุวัฒนะมาโดยบังเอิญ หวังว่าคุณจะชอบ เหตุผลที่บอกว่าตัวเองได้มันมาโดยบังเอิญ ส่วนใหญ่เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาที่ไม่จำเป็น เมื่อคุณท่านทรงเห็นแบบนี้ ก็ตื่นเต้นไปทั้งตัว เขารู้สึกได้ถึงพลังงานที่พุ่งตรงมาที่ด้านบนของศีรษะ ลุกขึ้นยืนด้วยความตื่นเต้น คุณท่านทรงเพิ่งจะลุกขึ้นทั้งตัว สั่นอย่างรุนแรง ส่วนใหญ่เป็นเพราะเขาตื่นเต้นเป็นอย่างมากจนไม่รู้จะทำอะไรดี ในความฝันยังปรารถนาให้อาจารย์เย่ให้โอกาสตัวเองเช่นเดียวกับซือเทียนฉี แต่ว่าโอกาสนี้มีค่ามากจนเกินไป ทำให้เขาไม่กล้าคิดเรื่องนี้ในใจ วินาทีนี้ความฝันกลายเป็นจริง เมื่อเขาเดินไปหาเย่เฉินอย่างสั่นสะท้าน แขกในงานทั้งหมดจ้องไปที่เขา คนที่ไม่รู้จักเย่เฉินเหล่านั้น เมื่อเห็นคุณท่านตัวสั่นเดินไปหาเย่เฉิน ต่างก็คิดว่าคุณท่านต้องโกรธมากแน่ ไม่แน่ว่าในชีวิตนี้ไม่เคยได้รับความอัปยศอดสูขนาดนี้มาก่อน ทำให้เย่เฉินรู้ซะบ้างว่าอะไรเป็นอะไร จากนั้นค่อยไล่เขาออกไป อูซินเห็นในกล่องนั้น ก็แค่เม็ดดำดำเม็ดหนึ่ง ยาธรรมดาธรรมดามองไม่เห็นความวิเศษอะไร ดังนั้นเขาอดไม่ได้ที่จะพูดประชดว่า เย่เฉิน งานเลี้ยงวันเกิดคุณปู่ส่ง 80 ปี คุณให้ยากระจอกจอกเม็ดเดียว นี่ไม่ใช่ยาเสริมพลังที่คุณซื้อจากถนนใช่ไหม คนธรรมดากินเข้าไปจะไม่เป็นพิษตายเหรอ เย่เฉินไม่ได้สนใจเขา เพียงแค่อธิบายกับคุณท่านซ่ง ยาอายุวัฒนะนี้มีชีวิตยืนยาว ปรับปรุงสมรรถภาพทางกาย หลังจากรับประทานแล้วคนสามารถมีชีวิตอยู่ได้อย่างน้อย10 ปี เมื่อได้ยินคำนี้ อูซินอดไม่ได้ที่จะส่ายหัว และเยาะเย้ย เย่เฉิน คุณคิดว่าคุณปู่ทรงมีสติปัญญาเหมือนคนทั่วไปที่จะถูกคนหลอกลวง ยาเสริมพลังที่มีฤทธิ์รุนแรงสามารถทำให้คุณอายุน้อยลงได้ถึง10 ปี คุณกำลังทำเรื่องตลกระดับนานาชาติอะไรที่นี่ คนเยอะมากขนาดนี้ เห็นเป็นคนโง่ หรือไง แขกส่วนใหญ่ที่ไม่รู้จักเย่เฉินก็พยักหน้าทีละคน อายุน้อยลงกว่า10 ปี เอาอะไรมาพูด ใครจะเชื่อล่ะ ทันใดนั้นคุณท่านทรงเดินตัวสั่นมาคุกเข่าต่อหน้าเย่เฉิน ซึ่งทำให้คนในงานเลี้ยงตะลึง ดังนั้น อูซินเขากัดฟันแน่น และพูดว่า คุณปู่ซ่ง คุณเชื่อไอ้คนจนๆนี้ได้ยังไง ยาบำรุงนี้ของเขาแค่ดูก็รู้ว่าซื้อมาจากหมอข้างทาง กล่อง5 หยวน ยาเสริมพลังอาจจะแค่10 กว่าหยวนเท่านั้นเอง คุณอย่าได้โดนเขาหลอกเชียวนะ มิฉะนั้นถูกหลอกแล้วก็ไม่เป็นไร แต่ถ้ากินแล้วร่างกายทรุดโทรม จะต้องเป็นเรื่องแน่ คุณท่านส่งโมโหมองไปทางอูซิน พูดอย่างเย็นชาว่า คุณชาย แม้ว่าคุณจะเป็นแขกของตระกูลซ่ง แต่อาจารย์เย่เป็นผู้มีพระคุณของฉัน มีบุญคุณที่ช่วยชีวิต และให้ชีวิตใหม่กับฉัน หากคุณยังกล้าที่จะพูดจาโอหังกับอาจารย์เย่อีก อย่าหาว่าฉันไม่เกรงใจละ อูซินกระวนกระวาย พูดว่า คุณปู่ซ่ง คุณแก่จนเลอะเลือนแล้ว หลอกลวงแบบนี้คุณก็เชื่อเหรอ เวลานี้ส่งวันถิงได้ยืนขึ้นมาแล้วพูดด้วยความโมโหว่า อูซิน คุณกรุณาพูดจาให้มีมารยาทด้วย อย่าได้โอหังนักเลย อูซินขมวดคิ้วถามสังวันถิง คุณท่านซึ่งเลอะเลือนแล้ว หรือว่าคุณก็เลอะเลือนด้วย ยาเสริมพลังขยะแบบนี้ ยกเว้นหลอกผู้สูงอายุสมองเสื่อมยังมีประโยชน์อะไร หรือว่าคุณก็เชื่อคำหลอกลวงของเย่เฉิน แน่นอนว่าฉันต้องเชื่อ ซงวันถิงพูดโดยไม่ต้องคิด อาจารย์เย่พูดอะไรฉันไม่สงสัยอย่างแน่นอน ถ้าหากนายยังเจตนาหาเรื่องอาจารย์เย่เหน็บแนมคุณปู่ของฉัน ฉันจะให้คนลากนายออกไป นี่คุณ อูซินหมดอะไรตายอยากแล้ว นี่มันบ้าบออะไรกัน ยาเสริมพลังเม็ดเดียว ก็ทำให้ปู่ย่าตายาย และลูกหลานของคุณเป็นง่อย นี่มันเล่นตลกอะไรกัน คุณให้กับฉัน ฉันยังขี้เกียจจะดูเลยทำไมคุณยังถือว่าสิ่งนี้เป็นสมบัติฉันให้ภาพคุณราคา 3-4 พันล้านหยวนคุณท่านซึ่งก็แค่พูดขอบคุณคนอื่นให้ยาเสริมพลังคุณปู่ส่งคุกเขาให้กับเขาแม่งนี่มันอะไรกันเย่เฉินมองไปที่อูตงไห่ที่เด็ดเดี่ยวและแสดงออกถึงการถากถางยิ้มเล็กน้อยและพูดกับคุณท่านทรงว่าท่านทรงแมลงหน้าร้อนจะพูดถึงหน้าหนาวด้วยไม่ได้หรอกแมลงที่อยู่ไม่รอดถึงฤดูหนาวไม่มีทางเชื่อหรอกว่าบนโลกมีน้ำแข็งคนที่ไม่เคยเห็นเทวดาก็จะไม่เชื่อว่าบนโลกมีเทวดาเปรียบเปรยว่าคนที่อยู่ในโลกแคบเหมือนกบในกะลาความรู้ประสบการณ์น้อยก็ไม่สามารถเห็นโลกกว้างได้พูดมาถึงตรงนี้เย่เฉินมีรอยยิ้มขี้เล่นและพูดเบาๆว่าในเมื่อเป็นเช่นนี้คุณไม่ลองทานยานี้ต่อหน้าทุกคนดูนอกจากนี้ยังเป็นการดีที่คนเหล่านี้จะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงจากยาอายุวัฒนะดังนั้นในเมื่อเย่เฉินก็พูดแล้วคุณท่านทรงก็รีบตกปากรับคำทันทีพูดอย่างซาบซึ้งว่าอาจารย์เย่งั้นผมจะกินเดี๋ยวนี้เลยนะครับพูดจบคุณท่านทรงก็ถือยาอายุวัฒนะในมือด้วยความระมัดระวังใส่เข้าไปในปากด้วยความซาบซึ้งอย่างมากกลืนเข้าไปในช่องท้องเมื่อกลืนเข้าไปแล้วคุณท่านทรงก็รู้สึกว่าเม็ดยากลายเป็นกระแสความร้อนไหลเข้าสู่แขนขาและเส้นเลือดของเขาเหมือนย้อนกลับไปสมัยวัยรุ่นยังไงอย่างนั้นทุกเซลล์ร่างกายเต็มไปด้วยความมีชีวิตชีวาเขาถึงขั้นกับประหลาดใจที่ได้เจอบาดแผลภายในและโรคเก่าที่อยู่กับตัวเองมาเป็นเวลาหลายปีก็ค่อยๆจางหายไปริ้วรอยบนผิวหนังของใบหน้าก็ตื้นขึ้นมาไม่น้อยกระชับขึ้นเยอะเลยรู้สึกคันหนังศีรษะไปชั่วขณะหนึ่งเหมือนว่ากำลังมีผมเส้นใหม่งอกขึ้นมาในสายตาของผู้คนในเวลานี้การเปลี่ยนแปลงของคุณท่านทรงน่าอัศจรรย์มากอย่างไม่อาจเทียบเทียมได้กับร่างกายเดิมที่กระง่อนกระแง่นของคุณท่านทรงผมที่ขาวไปทั้งหัวก็ค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีดำแม้ว่าจะไม่ได้ดำหมดทั้งหัวแต่ก็มีส่วนหนึ่งที่เปลี่ยนเป็นสีดำแล้วเส้นริ้วรอยบนใบหน้าก็จางลงจนมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าเลือดเนื้อและจิตวิญญาณล้วนแต่แตกต่างจากเมื่อก่อนโดยสิ้นเชิงถ้าหากพูดว่าเมื่อก่อนคุณท่านทรงดูแล้วอายุราวๆ80 กว่าปีชายชราที่กำลังจะเข้าโลงงั้นเมื่อดูตอนนี้แล้วอย่างมากก็อายุประมาณ60 กว่าปีเดิมที คนเหล่านี้ดูถูกเหยียดฉยามยาอายุวัฒนะ ตอนนี้ในเวลานี้ก็ถูกคุณท่านซึ่งทำให้ตกตะลึงไปเลย ใครก็ไม่เคยเห็นฉากที่น่าอัศจรรย์ขนาดนี้ แม้แต่สงวนผิงก็ยังตกตะลึงกับภาพนี้เลย ชายชราที่กระง่อนกระแง่นก่อนหน้านี้ ตอนนี้เขากลายเป็นชายวัยกลางคนที่มีผมขาวสลับดำแล้ว ซ่งวันถิงหลั่งน้ำตาแห่งความดีใจออกมา และคิดว่าญาติคนอื่นๆของตระกูลซ่งล้วนแต่ไม่ได้สนใจตัวเองจริงๆสักหน่อย หลังจากที่พ่อของเขาเสียชีวิต ดังนั้นญาติที่เหลือเพียงคนเดียวของเธอบนโลกนี้ ก็คือคุณท่านซ่ง แน่นอนว่าเธอหวังว่าคุณท่านทรงจะมีชีวิตที่ยืนยาว ตอนแรกที่คุณท่านทรงเป็นโรคร้ายหมดทางรักษา เคยพูดกับเธอว่า สิ่งที่เสียใจมากที่สุดคือ ไม่ได้เห็นเธอแต่งงาน คุณท่านพูดว่า คุณพ่อของหวันผิงเสียชีวิตตั้งแต่เธอเด็กๆเป็นเด็กคนหนึ่งที่เขาห่วงใยมากที่สุด และเป็นเด็กที่เขาชอบมากที่สุด แน่นอนว่าเขายังเป็นเด็กที่ปฏิบัติต่อเขาอย่างจริงใจ และกตัญญูที่สุด ดังนั้น เขาจึงกลัวว่าจู่ๆตัวเองจะตายไปอย่างกระทันหัน และส่งวันถิงก็ยังไม่ได้แต่งงานเป็นฝั่งเป็นฝา ถ้าเป็นแบบนั้นซ่งวันถิงก็กลายเป็นคนที่โดดเดี่ยว และลำบาก ยากแค้น คุณท่านทรงหวังว่าจะได้เห็นเธอแต่งงาน และแต่งงานกับผู้ชายที่รักเธอ และเธอก็รักเขา มีความน่าเชื่อถือ มั่นคง และสามารถดูแล และปกป้องเธอได้ ขอเพียงแค่นี้ ตัวเองถึงจะตายไปอย่างหมดห่วง แต่ตอนนี้ส่งวันถิงรู้ คุณปู่ไม่ต้องกังวลว่าจะไม่ได้เห็นตัวเองแต่งงานอีกต่อไปแล้ว อย่างน้อยเขาก็มีอายุขัยยืดยาวไปอีก10 กว่าปี ไม่เพียงได้เห็นตัวเองแต่งงาน ถึงขั้นที่ว่าได้เห็นตัวเองมีลูกด้วย ได้เพลิดเพลินไปกับครอบครัวทั้งสี่ช่วงอายุก็ยังมีความสุข เมื่อคิดมาถึงตรงนี้ เธอก็อดไม่ได้ที่จะมองไปยังเย่เฉิน และก็รู้สึกขอบคุณในใจ หลังจากทุกคนภายในงานได้เห็นปรากฏการณ์นี้ ก็ได้ตกตะลึงเป็นอย่างมาก รวมถึงอูตงไห่ที่มีความปรารถนาอันแรงกล้าที่จะได้ลิ้มลองยาวิเศษนี้ หลังจากคิดวิเคราะห์แล้ว ก็ได้ให้อูซิน ลูกชายคนโตที่ล่วงเกินเย่เฉินให้ไปขอโทษเย่เฉิน และหัวว่าเย่เฉินจะให้อภัย และแบ่งยาวิเศษนี้ให้แก่เขา แต่อูซินก็พูดเสียงแข็งว่า ต่อให้เขาตายเขาก็ไม่ยอมที่จะเอ่ยคำขอโทษไอ้สวายอย่างเย่เฉินแน่นอน หลังจากได้ยิน อูตงไห่โกรธเป็นอย่างมาจึงได้ตบบ้องหูลูกชายสุดรักไปหนึ่งที หลังจากโดนไปหนึ่งดอกทางอูซินก็ได้สติ และทำตามพ่อโดยให้ไปก้มกราบขอโทษเย่เฉินเพียงเพราะคิดว่าหากเขาทำอย่างนี้เย่เฉินจะให้อภัย และขายยาวิเศษนี้ให้แก่ตัวเขา หลังจากอูตงไห่ให้อูซินก้มคำนับเห็นว่าเย่เฉินยังไม่พอใจ เขาก็ก้มลงกราบคำนับเย่เฉินอีกคน ตอนนี้เย่เฉินรู้สึกสะใจเป็นอย่างมาก และแสดงท่าทีไม่พอใจจากการที่อูตงไห่และอูซินได้ไปพังทำลายร้านยาของซือเทียนฉี ซึ่งเป็นคนที่เย่เฉินเคารพอีกคนในจินหลิง หลังจากได้ยินเย่เฉินพูดอูตงไห่ก็ได้โยนความผิดนี้ให้ลูกชาย และยอมให้เย่เฉินลงโทษจนกว่าจะพอใจ หลังจากเย่เฉินได้ยินก็ได้ทำการหักแขนของอูซินจนกระดูกหักร้องโอดโอย อูตงไห่ก็ไม่คิดว่าเขายอมขนาดนี้แล้วเย่เฉินยังจะเล่นไม่เลิก แต่ทำใจดีสู้เสือ ขณะที่เขารู้สึกหดหู่เป็นอย่างมาก เย่เฉินก็ได้หยิบยาอายุวัฒนะออกมาโดยก่อนหน้านี้ อูตงไห่ได้เสนอให้ราคา 1,000 ล้านหยวนเขาคิดว่าเย่เฉินต้องตกลงแน่นอน แต่เขาไม่คาดคิดว่าเย่เฉินได้ใส่ยาอายุวัฒนะนี้ลงไปในปากตัวเอง และเคี้ยวจนหมด ซึ่งทำให้อูตงไห่โกรธเป็นอย่างมาก ทั้งเสียหน้าที่ตน และลูกชายก้มลงกราบอ้อนวอนเย่เฉินต่อหน้าคนชั้นสูงแห่งจินหลิงแถมยังโดนเย่เฉินหลอกหักแขนลูกชาย อูตงไห่ยืนขึ้น และตะโกนประกาศจะฆ่าเย่เฉินในทันที จึงได้เรียกนักรบตระกูลอูออกมา ทันใดนั้นคุณท่านทรงก็ได้ตะโกนขึ้น หากใครทำร้ายอาจารย์เย่ข้าในฐานะเจ้าบ้านก็ไม่ไว้หน้าใครทั้งนั้นแม้แต่ตระกูลอู อูตงไห่เมื่อได้ยินเช่นนี้ก็ประกาศหักกับตระกูลซ่ง และต้องการที่จะล้างแค้นเย่เฉินให้ได้อย่างแน่นอน หลังจากนี้ตระกูลอูจะจัดการกับเย่เฉินอย่างไรโปรดติดตามตอนต่อไป